หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับร่วมกับศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ จัดกำลังพลเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัยที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่จังหวัดลพบุรีครับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จัดกำลังพลชุดเคลื่อนที่เร็วรวมกว่า สามสิบ นาย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี เข้าให้การช่วยเหลือคณะครูอาจารย์ วิทยาลัยเทคโนโลยีละโว ซึ่งถูกพายุพัดหอบเอาหลังคาอาคารเรียน เสาไฟฟ้า ต้นไม้ใหญ่ รวมไปถึงโครงสร้างหลังคานั้นถล่มหลายจุดครับ และทับรถยนต์ปิกอัพ สาม คัน รถเก๋ง สอง คัน และรถตู้อีก หนึ่ง คัน ตลอดจนอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก จนต้องเลื่อนการเปิดการเรียนการสอนนะครับออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์ จากเดิมจะทำการเปิดภาคเรียนในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องขอเลื่อนการเปิดภาคเรียนเป็นวันจันทร์ที่ แปด พฤษภาคม จากเหตุวาตภัยพายุฤดูร้อนพัดถล่มและฝนตกหนักในพื้นที่ตัวเมืองลพบุรีในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา ส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงนั้นโค่นล้มหลายแห่ง สายไฟฟ้าขาดและไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ทั้งในตัวตลาดพื้นที่โดยรอบหลายตำบล ส่งผลทำให้ประชาชนกว่าพันครอบครัวครับได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก โดยเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้บูรณาการร่วมกันเป็นวันที่สอง เพื่อทำการรื้อถอนซากปรักหักพัง โครงสร้างหลังคา โดมอาคารอเนกประสงค์ กระเบื้องหลังคาอาคารเรียน และตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ถูกพายุฤดูร้อนและลมกันโชกแรงอย่างหนักนะครับ พัดจนหักโค่นลงมาแบบถอนรากถอนโคนจำนวนกว่า สิบ ต้น ซึ่งก็คาดว่าจะต้องใช้เวลานะครับในการดำเนินการ สี่ถึงห้า วัน เพื่อเร่งปรับปรุงซ่อมแซมพื้นที่เฉพาะบางส่วนให้แล้วเสร็จ ก่อนที่จะเปิดการเรียนการสอนในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ครับ